กินที่หลวงตาบอกว่าหลวงปู่ บอกว่าให้สวดมนต์ ถ้าเราสวดมนต์แบบมีสติรู้ว่ากำลังสวดมนต์อยู่ กับสวดมนต์เพราะเราจำบทสวดได้ แต่สติไม่มี
ถูกถามดีนะ ถามดีมากนะ
ต่างกันอย่างไรคะ
สวดไปเรื่อยๆนะ พอมันชินแล้วเนี่ย มันจะเข้าถึงพุทธมนต์ ความรู้สึกเนี่ยมันจะเข้าถึง ไม่ต้องไปอ่านคำแปลหรอก ความรู้สึกนั่นนะ เหมือนเราถึงเข้าถึงพุทโธแล้ว จ่ออยู่พุทโธเนี่ยเข้าถึงพุทโธเมื่อไหร่มันก็ไม่เกิดเมื่อนั้นแหละ เหมือนกัน
เพราะบางครั้งเวลาสวดรู้สึกตัวเองเหมือนกันว่าอย่างเงี้ยมาสวดแบบหลายๆคนกับสวดในพิธีเนี่ยสติจะดีมากเพราะเรามีจุดเพ่ง
ถูก ถูก
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอกว่า
สวดคนเดียว
ใช่ค่ะ <laughs> สวดคนเดียวขอแค่9จบเนี่ยจบที่5นี่แบบไปแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
อย่างนี้แนะนำอย่างไรได้บ้างคะ
ใช่ เขาให้เปิดบทสวดหลวงพ่อให้เปิดบทสวด
ให้เปิดหนังสืออ่านเลย
ใช่ บทสวดนะ
บทสวด
แล้วก็สวดตามไป
ทั้งที่เราอ่านได้สวดได้ก็ตามให้เปิดหนังสือไว้
เดี๋ยว ถูก ไม่ต้องเปิดหนังสือหรือเปิดบทสวดนั่นแหละแล้วก็นึกไปตามบทสวด
ค่ะ